คุณหมอหลายท่านเตือน บี บี Glow ทำแล้วอันตราย อันตรายตรงไหนคะ ก่อนที่จะบอกว่าอันตรายหรือไม่อันตราย คุณควรรู้สิ่งนี้ก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการและขั้นตอนการทำ บี บี Glow กันนะคะ อย่างแรกเลยตัวลูกค้าเองต้องทำการ consult หรือปรึกษากับช่างผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ ว่าผิวของคุณเหมาะกับการทำ บี บี Glow หรือสามารถทำได้หรือไม่ ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีผิวที่เป็นสิวอักเสบ อันนี้อาจารย์ไม่แนะนำเลยค่ะ หรือถ้าคุณเป็นฝ้าที่ลึกนะคะแล้วต้องการทรีทเมนต์แบบนี้เพื่อรักษาก็ไม่ตอบโจทย์เช่นกันค่ะ หากผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แล้วว่าคุณเหมาะที่จะทำ บี บี Glow ก็มาถึงขั้นตอนเตรียมตัวกันนะคะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือตัวคุณเองค่ะ อย่างแรกพิจารณาก่อนว่าเรามีผิวที่ช่วงนี้แห้งไหม มีสิวอักเสบไหม มีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการเร่งการผลัดเซลล์ผิวอยู่หรือไม่ รวมไปถึงเพิ่งไปอาบแดดมาหน้าไหม้หรือไม่ หากคุณผิวยังไม่แข็งแรงพออาจารย์ก็ยังไม่แนะนำให้ทำนะคะ หากคุณเพิ่งทำหัตถการต่างๆมา เช่นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหม อาจารย์แนะนำเลี่ยงไปก่อนเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะทีนี้เชื่อว่าทุกๆคนอยากรู้แล้วนะคะว่าขั้นตอนการทำ บี บี Glow ทำยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้างเครื่องสำอางนะคะทำความสะอาดผิวเปิดรูขุมขน ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเบื้องต้นค่ะสำหรับนะคะการทำ บี บี Glow trick เลยนะคะ อาจารย์แนะนำว่าห้ามใช้การผลัดเซลล์ผิวด้วยเม็ด bead เด็ดขาดค่ะ ในสถาบันเราจะใช้เป็นตัวเอนไซม์นะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิว เหตุผลเพราะหากคุณใช้เม็ด bead ในการผลัดเซลล์ผิว เวลาที่คุณทำความสะอาด เช็ดเม็ด bead ไม่หมด ตอนที่คุณลงเข็ม บี บี Glow อาจจะเกิดการเสียดสีทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเป็นแผลบนใบหน้าได้ค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวรวมไปถึงกำจัด dead cell นะคะ ที่อยู่บนผิวหมดแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการบำรุงผิวค่ะ ช่างจะต้องทรีทเมนต์บำรุงผิวด้วยแอมโพลให้ถูกต้องกับสภาพผิวก่อนค่ะ โดยช่างจะวิเคราะห์ก่อนว่าแอมโพลที่จะต้องใช้กับสภาพผิวของคุณนั้นควรจะเป็นตัวไหนสำหรับคนที่มีสภาพผิวที่ค่อนข้างแห้งนะคะ ช่างก็จะเลือกแอมโพลที่ดูแลผิวที่เหมาะกับคนผิวแห้งค่ะ หรือหากคุณเริ่มมีฝ้ามีกระต้องการดูแลรักษา ช่างก็จะเลือกแอมโพลที่เหมาะกับคนที่เริ่มมีปัญหาฝ้ากระนะคะ จากบำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสู่ขั้นตอนของการทำ บี บี Glow ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำ บี บี Glow ผิวหน้าอย่างเดียวหรือ บี บี Blush หรือ บี บี Lips ด้วยทั้งนี้ช่างจะต้องมีความรู้เรื่อง Undertone เรื่อง Skin Tone เพื่อเลือกสีในส่วนของ บี บี ให้เหมาะกับสภาพผิวนะคะสำหรับการเลือกเข็มที่ใช้ในการทำ บี บี Glow อาจารย์มีทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวอาจารย์จะปักคลิปไว้ให้ที่แท็กด้านล่างนะคะ หลังจากที่เราทรีทเมนต์ด้วย บี บี เรียบร้อยแล้ว เราก็จะคืนความชุ่มชื้นสู่ผิวด้วยการมาร์กหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ และช่างก็จะมีการแนะนำวิธีการดูแลรักษาตัวเองหลังทำอย่างถูกต้องทำคุณควรจะดูแลรักษาตามที่ช่างบอกให้เหมาะกับสภาพผิวนะคะ เพื่อยืดอายุของ บี บี ให้อยู่กับผิวเราได้ทนทานและนาน ไม่มีเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงค่ะ หลังการทำ บี บี Glow อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรโดนน้ำเลย หก ชั่วโมงแรก และคุณควรเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์หรือผลิตภัณฑ์เช่นโทนเนอร์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าขาวหรือผลัดเซลล์ผิวเร็วๆ ช่วงนี้ก็เลี่ยงไปก่อนนะคะ และกิจกรรมซาวน่าว่ายน้ำหรือกิจกรรมที่ต้องโดนแดดแรงๆ อาจารย์แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำใน เจ็ดถึงสิบ วันแรกค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ต้องทากันแดดออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนะคะ ภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้หลังการทำ บี บี คือผิวอาจจะมีลอกเป็นขุยบ้างในบางจุด ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะในขั้นตอนการทำนะคะ เรามีการผลัดเซลล์ผิวรวมไปถึงและมีการผลักทรีทเมนต์ลงยันชั้นผิวทำให้อาจจะเกิดการระคายเคืองหรือการลอกได้เล็กน้อย เห็นได้ว่ายังไม่มีขั้นตอนไหนที่เป็นอันตรายสำหรับผิวเลยนะคะ มีแต่การดูแลรักษาและเลือกผลิตภัณฑ์รวมไปถึงขั้นตอนให้เหมาะกับสภาพผิวของลูกค้าค่ะสำหรับช่างคนไหนที่รู้ว่า บี บี Glow กำลังมารีบเรียนกันนะคะ และอาจารย์ฝากแชร์ ฝากดันคลิปนี้ให้คุณหมอได้ฟังกันค่ะ